สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผมอยากเล่า คือ มันประกาศตั้งแต่วันที่ 26 แล้วนะ คือจริงๆวันที่ 26 กลางคืนของบ้านเราจะเป็นวันที่สวีบีบ็อกออกมาประกาศรับสมัคร คือรับออดิชั่นการแข่งแกรนด์บีบ็อก 2022 แต่น่าจะได้เห็นจากประกาศแล้วนะฮะหลายๆคน การแข่งของปีนี้ยกเลิกถูกยกเลิกแล้วก็จะไปมี ในปี 2023 แทน อันนี้สำหรับใครที่แบบรอคอยปีนี้เป็นเพราะปีนี้เนี่ยจริงๆมีหลายคนที่ จะมาแข่งก็คืออย่างอันนี้อย่างที่เขาประกาศนานแล้วนะก็คือ คอฟฟี่หลายคนเนี่ยที่ผมจำได้แน่ๆคือคอฟฟี่นานีแล้วก็โซโก แต่ไม่ได้แข่งแล้วนะปีนี้ คือปัญหาปี 2021 มันมีเยอะมากๆเอาผมให้พูดหลักๆคือผมจริงๆอัดไปแล้วรอบนึงแต่มันยาวมากๆก็จะพูดแบบสั้นๆให้เข้าใจง่ายเอาอย่างแรกก่อนเลย คือเมื่อไม่นานเนี้ย ทางช่องของ มาด็อก ไม่ใช่ด็อกหมานะด็อก คือออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วย คือเขาเนี่ยสัมภาษณ์พวกนักแข่ง อย่างคอแลบก็สัมภาษณ์แล้ว ฟูบ็อกจีก็ สัมภาษณ์แล้วแล้วก็เพิ่งสัมภาษณ์ รีเวอร์ คือรีเวอร์เนี่ย ถ้าพูดผิดก็ขอไปด้วยนะคือมีคนพิมพ์เตือนนะ ได้สัมภาษณ์เกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นในปี 2021 มันก็มีหลายอย่างมากโอเคน่าจะได้เห็นแบบข่าวใหญ่ตั้งแต่ต้นๆงงคลิปของแกรนด์บีบ็อก 2021 เลย ก็คือเกี่ยวกับการล่วงละเมิดทางเพศที่คนโดนกล่าวหาก็คือโทมัสก้า อันนั้นก็ดำเนินคดีกันอยู่ทุกวันนี้ยัง ขึ้นศาลอะไรกันอยู่นะฮะก็เป็นปี2ปีกว่าจะจบ แล้วก็ไม่แน่เหมือนกันว่าคลิปอาจจะกลับมานะฮะปิดเป็นส่วนตัวไว้อยู่ส่วน ปัญหาที่เกิดขึ้นมันมีหลายอย่างมาก หลายอย่างมากๆเดี๋ยวเรื่องหัวข้อเวทีเนี่ยผมจะเอาไว้ด้านหลังสุดเป็นเพราะเดี๋ยวผมไปเปิดคลิปให้ดูเลยโอเค สิ่งแรกที่เกิดขึ้นก็คือ ทุกคนไม่ได้รายได้สักบาทการไม่ได้รายได้จากที่เรา beatbox เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่มากๆคือเป็นปัญหาใหญ่มากๆเลยนะ อย่าง Beatbox International เนี่ยการแข่งหลักๆของเขา ทุกคนที่ผ่านรอบ16คนจะได้คนละ 1,000 เหรียญทุกคน จะได้คนละ 1,000 เหรียญนะไม่ใช่น้อยๆ แล้วคนที่ได้ที่1ก็จะได้ 10,000 เหรียญ เยอะนะครับส่วนรางวัลเนี่ยก็ยังเป็นความลับอยู่เขาไม่บอกกันหรอกแต่เรื่องเงินเนี่ยโอเคเขาบอกกันได้อันนี้ได้ 10,000 เหรียญนะ แล้วก็แกน beatbox เนี่ยทำไมมันไม่มีเงินรางวัล เริ่มแรกก่อนเลยทุกคนที่ไปงาน จะโดนให้เซ็นสัญญาที่ทีมงานเนี่ยเขาเอามาให้ก็เหมือนรีบร้อนให้ทุกคนเซ็นรีบๆเซ็นเขาจะกลับ ก็คือต้องเซ็นรายได้ทุกบาททุกสตางค์วิดีโอเนี่ยไม่มีส่วนแบ่งนะ คือปกติถ้าเกิดว่ามี beatbox ของเราเนี่ยเหมือนสมมติคลิปนี้นะคลิปหนึ่ง มีผมแข่งอยู่ด้วย มีบีบที่ผมบีบลงไป แล้วที่นี่ในสัญญาเนี่ยปกติมันต้องมีส่วนแบ่งอย่างเช่นว่าผมเนี่ยได้ 30% ของคลิปนี้ แต่สัญญาที่สวีบ็อกเอามาให้ก็คือ รายได้ทุกบาททุกสตางค์จะเข้าเขาหมดเลย แปลว่าคุณจะไม่ได้สักบาทอันนั้นคือปัญหาหนึ่งแล้วส่วนทุกการแข่งขัน top 16 หรือต่างๆนานาไม่ได้เงินสักบาทไม่ได้เงินตอบแทนแต่ได้เสื้อกับหมวกแทน ได้แค่นั้นเลย ส่วนที่หนึ่งเนี่ย ก็เงินรางวัล 1,000 เหรียญ แล้วส่วนที่เหลือเนี่ยก็ ผมจำไม่ได้นะ ก็มีไม่เยอะ เลยแต่ของ River เนี่ย เขาได้หูฟัง2อันแล้วก็ได้แค่นั้นแหละ คือได้แค่นั้นจริงๆคือน้อยมากปี 2021 เป็นเวทีที่ใหญ่จริงๆแต่ได้แค่นั้น รายได้ก็ไม่เข้าสักบาท ส่วนการที่มาแข่งเนี่ย สิ่งที่สวีบีบ็อกจ่ายให้จริงๆเนี่ยก็คือค่าอาหารและ ค่าโรงแรม โรงแรมเป็นโรงแรม5ดาวนะก็ค่าเช่าห้องเนี่ยค่อนข้างที่จะแพงซึ่งแต่ละคนเนี่ยได้เช่าทั้งหมด5วันคือการแข่งอ่ะมันมีทั้งหมด5วัน คือมันแข่ง 3-4 วันแต่มันมีแบบ มาถ่าย คลิปต่างๆนานาเพิ่มเติมด้วยมันก็มีเพิ่มมาวัน2วัน ซึ่งสิ่งที่สวีบ็อกจ่ายค่าอาหารให้เนี่ยคือจ่ายแบบน่าเกลียดมากปกติมันต้องจ่ายแบบเหลือๆหน่อยอย่างเช่นให้สักคนละ500หรือ 1,000 เหรียญเลยคืองานใหญ่ต้อง 1,000 เหรียญแต่สิ่งที่เขาให้ก็คือ ให้เท่ากับอาหาร ที่โรงแรมมี เหมือนสมมุติโรงแรมนี้มีอาหารอยู่แค่อันเดียวคือมีแค่อย่างเดียวเลยราคา50เหรียญ แล้วสวีบ็อกก็จะจ่ายให้ คนคนนั่นเนี่ยโอเคคุณกิน อย่างอันนี้ผมสมมุตินะขี้เกียจคำนวณเยอะ กินเลย5วันวันกับมือ ก็จะจ่ายให้ตามจำนวนเลยก็คือ250เหรียญ จ่ายให้แค่นั้นเลยคือจ่ายให้ตามจำนวนอาหาร แล้วก็ที่เหลือก็แล้วแต่คุณเตรียมเงินมาเอง คือ ค่อนข้างที่จะน่าเกลียดเลยส่วนค่าเที่ยวบินเนี่ย นักแข่งต้องจ่ายกันมาเอง ปกติสวีบ็อกเนี่ยต้องจ่ายให้นะ เป็นเพราะการแข่งช่องอื่นๆเนี่ยเขาจ่ายการบินมาให้นะ คือจ่ายเที่ยวบินมาให้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ไกลแค่ไหน แต่เขาจะจ่ายให้แต่นี้ต้องจ่ายค่าเที่ยวบินมาเอง มันไม่ใช่น้อยๆ ส่วนอีกปัญหาหนึ่งเนี่ย เป็นปัญหาที่ค่อนข้างที่จะแบบตกใจเหมือนกัน คือพวกนักแข่งเนี่ย ไม่มีสิทธิ์มาบีบโชว์ในโรงแรม เป็นเพราะโดนตำรวจมาจับ คือโดนตำรวจมาจับ คือการบีบบ็อกเนี่ยมันต้องทำปากเสียงดังๆ หรืออะไรประมาณนี้ แล้วยิ่งคนเป็นแบบเป็นร้อย เราก็บีบโชว์อย่างนู้นอย่างนี้ มันก็เสียงดัง มันทำให้คนที่แบบพักในโรงแรมนั่นอ่ะแบบไม่ใช่นักแข่งแต่เขาเป็นคนโปแลนด์พักอยู่ที่นั่นอยู่แล้ว ก็แจ้งตำรวจเป็นเพราะด้านล่างเสียงดัง และตำรวจมาจับ เราก็น่าจะเห็นจากหลายๆคลิปที่ทุกคนเนี่ยจะออกไปบีบอยู่หน้าโรงแรมก็คือไปบีบด้านนอกโรงแรมเลย โอ้โห ผมก็ตกใจเลยนะ นั่งถึงขั้นเรียกตำรวจมาให้เลย แล้วก็สิ่งที่โดนห้ามเลยก็คือห้ามบีบในห้องตัวเอง เป็นเพราะเสียงมันจะไปโดนห้องคนอื่น แล้วคนอื่นจะรำคาญ แปลว่าทุกคนเนี่ยระหว่างที่แข่งที่นั่นจะไม่ได้ซ้อมเลย และก็ปัญหาอีกอย่างที่มันโคตรร้ายแรงเลย เดี๋ยวผมขอไปเปิดเป็นคลิป 360 องศานะ โอเค จริงๆผมถ่ายไปแล้วรอบหนึ่ง แต่เพิ่งมาสังเกตคือผมไม่ได้เปิดไมโครโฟน แต่เป็นเสียงแบบเสียงคลิปเนี่ย แต่มันไม่ได้เปิดไมค์ก็คือง่ายๆคือผมปิดไมค์นั่นแหละ ก็เลยมาอัดไมค์นะฮะ มันก็ดึกอะ <laughs> โอเค ซึ่งที่ผมจะพูดเนี่ยก็คือเห็นไหมฮะเวทีมันใหญ่มาก ใหญ่มากๆ แล้วปัญหาเนี่ยก็คือเรื่องเสียงเนี่ย ซึ่งเสียงเวทีใหญ่จริง แต่เสียงห่วยมาก เขาบอกการตั้งค่าคือห่วยเลย นี่ เดี๋ยวผมพูดประเด็นแรกก็คือเขาบอกว่ามันก้อง มันก้องจึงปวดหัว มันก้องมากๆ เดี๋ยวผมขึ้นตัวอย่างของ River <laughs> ยังก็พูดยังไม่ถูกนะ River คือ River เขาแบบอะไรเทมเซอร์อะไรสักอย่าง มันก้องมากๆ เดี๋ยวขึ้นให้ฟังนะ โอเค ซึ่งมันน่าจะได้เห็นนะ คือมันก้องมากๆนะ ซึ่งกำแพงคุณเห็นแบบนั้นมันไม่ใช่กำแพงแบบซับเสียงนะ แต่มันเป็นกำแพงโง่ๆอันหนึ่ง คือเป็นกำแพงโง่ๆเลยไม่มีซับเสียงอะไรทั้งนั้น แล้วดูด้านบนนะ เป็นสังกะสีอะเป็นสังกะสีล้วนๆส่วนฝั่งนู้นก็เป็นกำแพง หินเลยคือมันจะก้องมากๆก้องจึงที่ว่าแสบหู คือเขาบอกว่าเสียงที่นี่เนี่ย มันแสบหูแล้วก็มึนหัวมากๆเดี๋ยวผมให้ดูตรงเห็นตรงหลังพิธีกรไหมฮะอย่างเช่นเสื้อขาวตรงนั้นคือมันจะมีรั้วกั้นอยู่ระหว่างพิธีกรกับด้านหลังพิธีกร ซึ่งด้านหลังพิธีกรคือล้วนเป็นคนที่ทนเสียงไม่ไหว คือเขาจะไปฟังไกลๆจากลำโพงเลยฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่ารู้สึกปวดหัวเมื่อไหร่ก็เพียงแค่ออกประตูหลังตรงนั้นฮะ นะเห็นขาวๆไหมนั่นแหละออกประตูหลังตรงนั้นเพื่อออกไปสูดอากาศหรืออะไรต่างๆนานา ก็จะออกตรงนั้นซึ่งเวทีปีนี้ มันใหญ่ก็อลังการจริงๆฮะแต่เสียงคือหลายๆคนบอกมันไม่ได้จริงๆอย่างรีเวิร์สเนี่ยที่มีเสียงอะไรฮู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  เสียงเหมือนนกหวีอะ ไอเสียงนั่นนะ คือ รีเวอร์ <laughs> เมื่อกี้เปิดพูดผิดรีเวอร์เนี่ยเขา จริงๆมี flow อีก flow หนึ่งที่เขาอยากเล่นมากๆแล้วมันน่าจะเทพกว่าแต่สรุปมันไม่ได้เล่นเป็นเพราะเสียงมันไม่เข้าไมค์ ทุกคนเนี่ยจะได้ทดสอบ เวทีก่อนก็คือทุกคนเลยนะทุกคนได้ทดสอบ30วินาที ส่วน พวกที่เล่นวูบต่างๆนานาเนี่ยจะได้ฝึก1นาที30วิซึ่งอีกคนหนึ่งที่มีปัญหาก็คือ KBA เป็นคนหนึ่งที่แบบแข่งใน Kickback Battle เนี่ยโอ้โหสร้างชื่อเสียงให้พอสมควรเลย ซึ่งเขามาเล่นเวทีนี้ตอนเขาทดสอบเขาถึงกับตกใจเลยคือเสียงทุกอย่างที่มันออกจากลำโพงอ่ะ มันห่วยทุกอย่างเลยคือเขาก็งงกันว่าการตั้งค่าเสียงเนี่ยมันเป็นยังไงซึ่งหลายๆคนก็ไม่ได้ด่าชิโจ นะไม่ได้ด่าชิโจเอ้ยคุณตั้งค่ายังไงให้มันห่วยนี่ คือที่คนดูฟังแล้วมันสนุกเลยตั้งด่านานาเป็นเพราะ เขาเนี่ยเทสกันแล้วนะแล้วก็ คือทดสอบกันแล้วว่าสมควรใช้เสียงไหนเสียงไหนกันดีแต่ ส่วนตัวหลายๆคนก็บอกว่ามันเป็นการที่ ไม่ได้ดึงประสิทธิภาพของการบีบออกมาเต็มที่ มีไม่กี่คนที่แบบบีบได้เต็มที่ผมยกตัวอย่างอย่างคอแรปเนี่ยคอแรปเขาเสียงดังนะมีแต่บีบเสียงดังๆมันเลยไม่มีปัญหาแล้วก็ฟุกบ็อกจีนี่เสียงดังแน่นอนคือไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะไอ้พวกแบบฮีเลียม อะไรพวกเนี้ยคือไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะ วันนี้ผมก็ไว้เพียงเท่านี้กันผม ก็ตกใจเหมือนกันที่ริเวอร์เนี่ยเขาได้พูดไว้ว่าถ้า Speedbox ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ เขาจะไม่กลับมากันอีก ถึงแม้เขาอยากได้แชมป์โลก แต่เขาก็บอกเลยว่าเขาไม่อยากกลับมา เขาจะไม่กลับมาอีกเลย แต่ตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ซึ่งผมหวังว่าเขาจะเปลี่ยนนะฮะ สำหรับใครที่รอแกน Beatbox ก็ขอแสดงความเสียใจด้วย ไปมีปีหน้านะฮะสำหรับใครที่อยากติดตามเกี่ยวกับคลิป Beatbox เลยประมาณนี้แบบข่าวนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอยากเล่าไว้ด้วย ซึ่งก็ นานๆลงทีก็ขออภัยด้วยเป็นเพราะช่องผมเนี่ยส่วนใหญ่คนติดตามก็เกี่ยวกับอนิเมะนะฮะ ก็ขออภัยด้วยสำหรับคนที่ติดตามเกี่ยวกับ Beatbox แต่ก็ขอให้ทุกคน ช่องผมเป็นหนึ่งใน เป้าหมายในดวงใจของทุกคนเกี่ยวกับ Beatbox นะฮะ เป็นเพราะ จริงๆผมก็ ทำหลายคลิปแล้ว แต่ก็ลบไปหลายคลิปเหมือนกันเป็นเพราะยอดวิวมันไม่ขึ้นเลยนะฮะ คือมันไม่มีคนดูเลยช่องผมมีแต่ดูอนิเมะ ก็ขออภัยในส่วนนี้ด้วย แต่ หลังจากคลิปนั่นเนี่ยก็วิวเยอะมากๆ คือจริงๆ 18 วิว แต่หุ้นมันพุ่งขึ้นมาเลย ก็ ขอโทษด้วยที่ช่องเราเกี่ยวกับ Beatbox เนี่ยมันน้อยนะฮะ วันนี้ ก็ bye bye นะฮะ